สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คัดข่าวดีกับ Family News ค่ะข่าวดีแรกในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมนิทรรศการเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบที่จัดขึ้นณพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าวังสระปทุมภายใต้นิทรรศการที่ชื่อว่าศรีสวรินทิราราชกรณียานุกิจสิรินธรพินิจราชกรณียานุการซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสไปชมจะบอกว่ารู้สึกรักพระองค์ท่านมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีโอกาสไปชมนะคะติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
นิทรรศการศรีสวรินทิราราชกรณียานุกิจสิรินธรพินิจราชกรณียานุการเป็นการบอกเล่าเรื่องราวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงบำเพ็ญเพื่อชาติบ้านเมืองและปวงชนชาวไทยตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าทั้งด้านการศึกษาการแพทย์และสาธารณสุขวัฒนธรรมและการสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ซึ่งเมื่อเดียได้เดินชมอย่างละเอียดก็ทำให้รู้ว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงทำงานหนักแค่ไหนเพื่อคนไทยทุกคนค่ะ
ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน
นอกจากนี้ยังมีการแสดงพระราชประวัติตั้งแต่ทรงพระเยาว์พร้อมถ่ายทอดพระจริยวัตรที่งดงามซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีผ่านสิ่งของสะสมส่วนพระองค์
ดูแล้วอ่าน ข้อความที่เขียนบรรยายไว้เนี่ยจะได้เห็นถึงพระอุปนิสัยของท่าน
ค่ะ
ว่าทรงเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะคะ ทรงสนพระทัยในทุกๆด้าน อย่างทรัมเป็ตองค์นี้
ค่ะ
คือทรัมเป็ตองค์แรกที่ทรงซื้อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระอาจารย์ก็ทรงซื้อทรัมเป็ตราคา 1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 บาท มาเพื่อเริ่มต้นเพราะท่านรับสั่งว่าไม่แน่ใจว่าจะเป่าได้ไหมถ้าซื้อของแพงๆมาเนี่ยไม่ได้ใช้ก็เสียดาย
ค่ะ โอ้
ฉะนั้นเป่าเป็นซะก่อนค่อยไปซื้อของดีๆมา อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ต้องโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
ไปเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่เคยทรงทิ้งการศึกษาอย่างทรงเรียนที่จุฬาเนี่ยก็จะให้พระสหายเนี่ยอัดเทปแล้วก็ส่งไป หลังจากตามเสด็จเยี่ยมราษฎรมาแล้วก็จะทรงฟังเทปที่ทรง อัดไว้ซึ่งเทปสมัยก่อนก็ไม่ค่อยชัดอ่ะท่านไม่ได้เข้าคลาสแต่ท่านได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ว้าว
ทรงใช้เวลามากกว่าคนปกติเยอะอย่างคนอื่นเนี่ยได้ไปเที่ยวไปอะไรท่านเยี่ยมราษฎรกลับมา
ค่ะ
ฟังเทป ว่าครูสอนอะไรไป
แล้วเทปนั้นเห็นบอกว่ามีการตั้งชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นเทปคาสเซ็ตเล็กๆท่านก็จะเรียกเทปพวกนี้ว่าเทปาจารย์
ค่ะ เทปาจารย์
เพราะท่านเรียนจบมาได้โดยเท
อ๋อ
ปที่อาจารย์อัดคำสอนของอาจารย์
สิ่งที่เดียประทับใจอีกอย่างก็คือการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายประหยัดอดออมของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ไม่เคยทรงทิ้งสิ่งของและใช้ของทุกอย่างอย่างคุ้มค่าอาทิปากกาที่ใช้ทรงงานพระองค์ก็จะใช้จนหมึกหมดจึงเปลี่ยนด้ามกระเป๋าที่ทรงใช้งานใช้จนขาดจึงเปลี่ยนใบและของต่างๆที่ทรงใช้ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ก็ยังทรงเก็บไว้
อย่างดินสอสีเทียน
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นี่คือของที่ทรงใช้เมื่อเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา
อืม
ยังทรงพระเยาว์มาก
ค่ะ
แต่ก็เก็บไว้
ค่ะ
อย่างดินสอเห็นไหมคะแท่งเล็กๆเนี่ย เมื่อก่อนนี้จะมีที่ต่อดินสอ
ค่ะ
จะใช้จนหมดต่อไม่ได้แล้วก็จะไปเบิกกับพระพี่เลี้ยงจึงจะได้แท่งใหม่มา
โอ้ เห็นบอกว่ามีกระเป๋าอยู่หนึ่งใบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ทุกๆคนเนี่ยจะพูดถึงกันเลย
อ๋อคุณเหี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณเหี่ยวนี่เป็นกระเป๋า overnight bag ที่ไทยอินเตอร์ถวายมา
ค่ะ
และเวลาเสด็จต่างประเทศทุกครั้ง ก็จะใส่หนังสือ แล้วก็เครื่องเขียนกล้องถ่ายรูปอยู่ในกระเป๋าใบนี้
ค่ะ
เพราะกระเป๋าองค์นี้แล้วก็จะถือขึ้นเครื่องก็จะส่งใช้ใบนี้เป็น10 ปี
ค่ะ
จนกระทั่งขาด
อืม
ถึงได้ เลิกใช้แต่ก็ไม่ส่งทิ้งก็เก็บเอาไว้ต้องบอกว่าถ้ากุชชี่มาเห็นต้องดีใจว่าไม่เคยมีใครใช้กระเป๋าขนาดนี้
คุ้มมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
การมาชมนิทรรศการวันนี้นอกจากจะทำให้เดียได้รู้ว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงทำงานหนักเพื่อพวกเราชาวไทยมากขนาดไหนแล้วยังได้เห็นถึงพระจริยวัตรที่งดงามของพระองค์ในทุกๆด้านที่เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรและการประหยัดอดออมซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครได้มาชมนิทรรศการนี้จะรักสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสุดหัวใจแบบที่เดียรู้สึกอยู่ในตอนนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอบคุณคุณลิลลี่แมกกราฟนะคะที่พาเราไปชมนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะและขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าวังสระปทุมซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะนัดหมายล่วงหน้าเพื่อเข้าชมนิทรรศการได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-251-3999 ต่อ 201 ถึง 202 ค่ะ และเรามาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านการเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแหล่งเรียนรู้แสดงพระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านการเกษตรภูมิปัญญานวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงเปิดบริการให้เข้าชม2ส่วนด้วยกันคือพิพิธภัณฑ์ในอาคารและพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง พิพิธภัณฑ์ในอาคารจะประกอบไปด้วย5อาคารนะคะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพันธุกรรมพืชป่าดงพงไพรวิถีน้ำวิถีดินและอาคารใหญ่หลังนี้อาคารเฉลิมพระเกียรติ5จัดแสดงในชุดในหลวงรักเราแบ่งออกเป็น2ชั้นด้วยกัน โดยชั้นที่1นะคะผู้ชมจะได้เรียนรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านการเกษตรพระราชพิธีในวิถีเกษตรวันพืชมงคลคือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญรวมถึงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ไม่ทรงติดกรอบความคิดและหลักการ โดยได้รวบรวมจัดแสดงเอาไว้ครบทั้ง 23 ข้อเพื่อให้ผู้ชมน้อมนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิต ทั้งนี้ในชั้นที่ 1 ยังมีภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชัน3 มิติที่ฉายในโรงภาพยนตร์3 มิติขนาดย่อมจุได้ 120 ที่นั่งโดยมีให้ชมทั้งหมด 5 เรื่องอาทิเรื่องของพ่อในบ้านของเราแผ่นดินของเราและทรัพย์ดินสินน้ำ สำหรับชั้นที่ 2 ค่ะจะได้เรียนรู้ความสุขในวิถีเกษตรความสำคัญของอารยธรรมเกษตรไทยและอารยธรรมเกษตรโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรของคนในสมัยก่อนและการจำลองวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านให้ได้เรียนรู้กันอีกด้วย ซึ่งในแต่ละจุดนะคะที่จัดนิทรรศการทางพิพิธภัณฑ์ยังมี QR Code ให้ผู้เข้าชมได้สแกนเพื่อรับฟังคำบรรยายที่มาพร้อมกันทั้งภาพและเสียงบอกเล่าเรื่องราวแต่ละนิทรรศการเอาไว้อย่างละเอียดเรียกว่าทุกนิทรรศการที่จัดแสดงให้ได้ชมนั้นได้เห็นได้ปฏิบัติจริงนับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่จะทำให้ผู้เข้าชมได้ซาบซึ้งในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มอบให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ
พิพิธภัณฑ์ของเราเราบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะอันที่หนึ่งเลยเรามีการจัดแสดงที่หลากหลายนะแล้วคนเข้าไปสัมผัสถึงของจริงได้นะถ้าอย่างบอกว่าในอาคารนี่ในรูปแบบที่ทันสมัยมีเกมมีทัชสกรีนมีภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติซึ่งแล้วก็มีห้องเล่นซึ่งเด็กเข้าไปสามารถจับต้องได้มีปฏิสัมพันธ์กับชิ้นงานการแสดงได้อย่างนอกอาคารเนี่ยค่ะเข้าไปถ้าลงไปที่นาก็สามารถดำนาโยนกล้า ปลูกผักเพาะเห็ดก็คือลงไปปฏิบัติจริงได้และคนเห็นประโยชน์แล้วก็เลือกเอาไปปฏิบัติได้จริงๆค่ะอันนี้คิดว่าเป็นคำจำกัดความของเราที่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ะ
และสำหรับส่วนจัดแสดงอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่ามีชีวิตชีวามากๆของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่จะมีเด็กๆสมัครใจมาเรียนรู้กันเป็นกลุ่มๆค่ะและในครั้งนี้พวกเขาก็พร้อมใจกันมาหัดดำนาซึ่งน้องๆจะได้อะไรกลับไปเป็นความรู้ติดตัวเมื่อมาเรียนนอกห้องเรียนแบบนี้ติดตามคุณกมลมานแสนมหาเกษมไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือน้องๆจากค่ายกิจกรรม YMCA Camp ที่วันนี้ทุกคนจะได้มาเปิดประสบการณ์สัมผัสเรียนรู้ภูมิปัญญาด้านการเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงและการจัดการสิ่งแวดล้อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานี เส้นทางการเรียนรู้ในวันนี้เริ่มจากพิพิธภัณฑ์ป่าดงพงไพรที่น้องๆได้ศึกษาเรื่องราวของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบนโลกอันกว้างใหญ่ซึ่งสรรพสิ่งในโลกล้วนมีหน้าที่เพื่อการดำรงอยู่ร่วมกันผ่านการเดินชมป่ากลางวันและการผจญภัยกับการเดินป่ากลางคืน จากนั้นทุกคนยังได้ฝึกปฏิบัติการปั้นดินเหนียวเป็นรูปควายซึ่งการได้ลงมือทำในวันนี้นอกจากทุกคนจะได้ทำความรู้จักกับดินเหนียวที่นำมาจากจังหวัดราชบุรีแล้วยังได้ทำความรู้จักกับสัตว์ที่ใช้ในงานเกษตรกรรมของคนไทยมาตั้งแต่อดีตอย่างควายอีกด้วย จากในอาคารออกมาพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งกันบ้างค่ะซึ่งจุดนี้น้องๆจะได้มีโอกาสเรียนรู้การทำนาและยังสามารถลงมือปลูกข้าวด้วยตัวเองได้อีกด้วย
นะคะฐานปฏิบัติก็จะมีเรื่องของการทำนาดำและนาโยนก้า หรือว่าจะเป็นการสร้างบ้านดินนะคะ ซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกันเรียนรู้ที่นี่ได้ เพราะว่าเรามีทั้งด้านในอาคารและก็ด้านนอกอาคารเมื่อน้องได้รู้ว่าวิธีการทำนาเป็นแบบไหน เหนื่อยยากลำบากมากแค่ไหนเวลาทานข้าวน้องๆจะได้มีจิตสำนึกเรื่องว่าขออยากให้ทานให้หมดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีการทำก็ง่ายๆ ไม่ได้ยากเหมือนที่เด็กๆทั่วไปที่ไม่เคยทำนาเนี่ยคิดไว้
ก่อนลงมือปฏิบัติจริงเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลกับเด็กๆว่าการทำนามีทั้งแบบนาดำและนาหวาน โดยนาดำนั้นมีข้อดีคือระยะห่างของต้นข้าวไม่เบียดกันจึงเจริญเติบโตได้ดีแต่ต้องใช้เวลานานในการปักดำต้นข้าวส่วนนาหวานใช้เวลาที่น้อยกว่าได้ปริมาณต้นข้าวที่มากกว่าแต่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวมากมาย ทั้งนี้ด้วยภูมิปัญญาในเรื่องการเกษตรของคนไทยจึงได้มีการปรับปรุงวิธีการปลูกข้าวเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีออกมาซึ่งก็คือการทำนาโยนค่ะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รู้แล้วว่าการทำนามีกี่ประเภทนะคะ ก็ถึงเวลาที่น้องๆนะคะ จะได้ทำนาโยนในการโยนกล้านะคะ ลงไปในแปลงนาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าวิธีการนะคะ ให้ทุกคนชูกล้านะคะ ชูกล้า ย่อขา ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วโยน
การทำนาโยนคือการนำต้นกล้าข้าวที่เพาะไว้ในกระบะเพาะกล้ามาโยนลงไปในแปลงนาซึ่งนับเป็นอีกวิธีใหม่ของการทำนาในยุคปัจจุบันที่ช่วยประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวการเติบโตของต้นกล้าข้าวที่โยนลงไปก็ไม่หยุดชะงักอีกทั้งยังใช้ต้นทุนและแรงงานน้อยกว่าอีกด้วยงานนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกสนานถูกใจเด็กๆมากเลยทีเดียวค่ะ
รู้สึกสนุกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ หนูชอบเรียนรู้อยู่แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้เรื่อง การทำนา แบบ โยน
สนุกมากเลยครับ มันแบบว่ามีความรู้ เรียนรู้เรื่อง ปลูกข้าวทำนา รู้เกี่ยวกับ ธรรมชาติ
แม้การเรียนรู้ในวันนี้จะใช้เวลาเพียงสั้นๆไม่กี่ชั่วโมงแต่เชื่อว่าประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากการได้เห็นได้ยินได้สัมผัสและลงมือปฏิบัติจริงจะทำให้เด็กๆทุกคนเกิดการเรียนรู้และสร้างความทรงจำในเรื่องพระราชกรณียกิจด้านการเกษตรของพ่อหลวงได้ดีไม่น้อยค่ะ สมศักดิ์อินทรประสิทธิ์ถ่ายภาพกมลมานแสนมหาเกษมข่าว3 Family รายงาน
ขอบคุณค่ะคุณกมลมานค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้าจะไปดูผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่จัดค่ายนักธรณีวิทยาให้กับน้องๆที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ